วันนี้สาวบ้านนาจะทำลาบปลาดุกค่ะ
ป่นพริกป่นก่อน อืม ใส่อะไรไปด้วยก็บอกด้วยสิ เรื่องทั้งหมด
รสดีหน่อยนึงค่ะ ใส่ผงนัวด้วย
คนก่อนให้มันแห้งก็ใส่น้ำซุป
ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมค่ะ
น้ำซุปอีก แห้งไป
เพิ่มความเผ็ดค่ะ
น้ำซุปใส่ก็ แห้งไปหน่อย
เติมน้ำซุปนิดนึงจ้า ลาบปลาดุกมันต้อง มันต้องบ่แห้งเนาะ แล้วก็ บีบมะนาวค่ะ ใส่มะนาวไปด้วยค่ะ จะมีความหอมของมะนาวค่ะ ใส่ผัก ใส่หอมแดงน้ำจ้า ข้าวคั่วคั่วเองจ้า สาวบ้านนาคั่วเองค่ะ คั่วเองปั่นเองค่ะ คุมื้อนี้สำบายเนาะ บ่ต้องตำจ้ะ มีเครื่องปั่นรวยๆโลด
แห้งไปบ้าง น้ำหน่อยปลาร้า ปลาร้าตัดปลาร้า
ใส่ปลาร้าหน่อยนึงค่ะ
ต้นหอมใส่
น้ำปลาค่ะ หน้าตาลาบปลาดุกค่ะ หอม ใส่เบิดเลย
ผักอะไรนั่นนะผมไม่ใส่ ไอ้
เพิ่มความหอมค่ะ
ผักนู่นหน่อย ดับคาวตัวนู้นนะ อะไรวะนึกไม่ออก นู่นนะเขายังไม่ได้ทำ ต้นต้นหอม
อันนี้ผักแพรวจ้ะ
เออ เออ
ผักแพรวใส่น้ำ ดับคาวค่ะ เพิ่มความหอมเนาะ
ก็
ยังไม่นัวแล้วก็เพิ่มน้ำปลาค่ะ เลิศจ้า นี่จะเป็นหน้าตาลาบปลาดุกของสาวบ้านนาค่ะ อร่อยมากค่ะ มากินลาบปลาดุกนำกันเด้อ